เรียนถามผอนะคะผอบอกว่านี่คือโครงการต้นแบบนะคะ อย่างกำแพงเพชรเนี่ยวันนี้เราหยิบกิจกรรมของอ่าพระเครื่องขึ้นมา แล้วต่อไปถ้าเกิดชุมชนเขาเขาไปมองว่าเขามีกิจกรรมอื่นที่ที่ จะเป็นแบบการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์มันจะเกิดกิจกรรมแบบนี้เยอะๆขึ้นมาไหมคะ หรือว่ามันจะจำกัดอยู่เพียงแค่กิจกรรมที่โดดเด่นนะคะ ตรงนี้ต่อไปในอนาคตผอมองยังไงคะ
ครับก็อยู่ตรงที่ว่าตัวชุมชนเขามีความภาคภูมิใจนำเสนอไหมอันที่หนึ่งนะเขาต้องเป็น player เขาเป็น
อืม
agent เขาเป็นตัวขับเคลื่อนกิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับซึ่งก็มันจะต้องไปยึดโยงอยู่กับวิถีชีวิตชุมชนเขา
ค่ะ อืม
ยึดโยงอยู่กับศิลปวัฒนธรรมเขาหรือว่าประวัติศาสตร์ของเขาเพราะฉะนั้นก็ถ้าตราบใดกิจกรรมเหล่านั้นสามารถนำมาเป็นเวิร์กช็อปได้คือเขาภาคภูมิใจที่นำเสนอนักท่องเที่ยวก็ดูสนใจดีที่จะมาเพราะฉะนั้นกิจกรรมมันย่อมที่จะหลากหลายได้นะครับมันอย่างของพระเครื่อง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
พระพิมพ์ดินเผาเนี่ยก็ไม่ได้ก็ไม่ได้จบลงตรงนี้แค่นั้นมันก็ยังพัฒนาต่อไปได้ว่า
ค่ะ
ทำเสร็จก็แปลว่าท่านอาจจะมีพิมพ์ส่วนตัวเอามาทำเองมีแจกพระเครื่องเองผู้หลักผู้ใหญ่ตอนวันเกิด
อืม อ๋อ <laughs>
แจกพระเครื่องพิมพ์ตัวเองนะฮะก็ดูเก๋ทำให้เก่าก็เดี๋ยวก็ต้องมาเรียนรู้กันว่าต้องเอาอะไรใส่กับอะไรอะไรนะเอาไส้แบตเตอรี่เอาอะไรมานะฮะแล้วก็
ค่ะ
ก็ต้องทำให้เก่าต้องเอาไปใส่น้ำซาวข้าวทำให้มีคราบจับต้องมาทำอะไรยังไงแล้วก็หรือว่าเครื่องสังคโลกก็จะต้องไป อะไรนะมีลายเซ็นเป็นของตนเองแจกอีกเหมือนกันนะฮะก็ก็จะต้องไปเคลือบอุณหภูมิเท่าไหร่ยังไงอะไรสีสันแวววาวยังไงก็ว่าไปคือคือโดยตัวกิจกรรมเองก็ยังมีอะไรให้ให้
อืม ค่ะ ค่ะ มันก็แตกออกไปได้อีกอืม
ให้ต่อเนื่องไปได้อีก ครับนั่นก็ไม่นับกิจกรรมใหม่ๆที่จะเพิ่มขึ้นนะฮะคือ
อืม
กลับไปที่ชุมชนว่าเขา ถึงเวลาแล้วที่เขา
ภูมิใจ อืม
ทวงสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ แหล่งท่องเที่ยวเขาเป็นคนกำหนดทิศทางเขาเป็นคนกำหนดกิจกรรมท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นก็เขาภาคภูมิใจนำเสนออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตเขาศิลปวัฒนธรรมประวัติศาสตร์หรือว่าเอกลักษณ์ของแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆก็ก็ย่อมต้องทำได้นี่เหลือแต่ส่วนของ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
part นักท่องเที่ยวแล้วว่าแล้วมันมีนักท่องเที่ยว
ค่ะ ที่สนใจ
ที่สนใจใฝ่รู้อยากจะไปใช้ชีวิตร่วมกันกับชุมชนเพื่อจะมีประสบการณ์ตรง
อืม
ไหม อันนั้นอีกส่วนหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเกิดตัวตัวที่คุณหมวยถามคือจะเป็นสองส่วนแรกแล้วคือตัวสถานที่กับตัวชุมชนได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ตัวนักท่องเที่ยวถ้ามันไม่ได้มันก็อาจจะไปต่อลำบากหน่อย
อืมค่ะก็ต้องเป็นวิญญาณของนักท่องเที่ยวเหมือนกันจริงๆรูปแบบของการท่องเที่ยวก็เปลี่ยนไปจากเดิมที่เราไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไปถ่ายรูปเฉยๆแล้วก็กลับแต่จากนี้ไปจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในมิติอย่างที่ทั้งสามท่านได้บอกกับเรานะคะ